สวัสดีครับ สายลาครับผม สายล่าได้มาต้มน้ำนะครับใบนี้ครับ ต้มไว้นะครับเนาะ ไปที่กินนาเอแช่ตู้เย็นไว้กิน วันละแก้วสองแก้ว สายลาไปเอา แก้วขวดก่อนนะครับ เอาขวดแม่พอเด้อกินข้าวแล้ว
กดอะไร
ขวดสปอร์ตสิกรอกนี่
ยูทูบอีกแล้ว
เอาขวดนี้ออกดิมันบัง เนี่ยขวดนี้ออกบัง เออ เขียวปีเลย เฮ้ยจะได้ที่ไอ้เหี้ย เอาไว้กิน เจ้าแก้วแรงแก้ว พ่ออย่าเตรียมไรปิดฝาไว้ลูก
มือลงมาเนี่ยก็ดาว ดาว
ปิดดีๆ
ดาว มือลงมาอย่างที่ว่าเออลุง
พอแล้วอย่าปิดแน่นเนาะ เอาใส่ เออใส่ตัวนั้นแหละ ใส่นั่นแหละตักใส่ แต่พอสาม เนี่ยบลูก สามขวดเอาใส่ถ้าได้สามขวดก็ใส่สามขวดนั่นแหละ ได้ยีดอกเพราะว่า ตะแคงหมอทีล่ะ โอ้ยลูกก็ลูก เอา ต้นน้ำมันจะหก ใบเอาออกด้วย เอาออกหนูก็เอาทิ้งทำไมเอาใส่หม้อดิ เจ็ด ใส่ขวดนั่นน่าจะพอดีมั้ง เลยสองขวด
ฝาขวดนี้ไปไหน
ฝาอยู่ในครัวนู่น ไปเอาฝามาต้นน้ำอยู่ในครัวไปลูกไป
ครึ่งขวด
เด็กรักษาโรคเบาหวาน
ฝาอะไร
เนี่ยอยู่ในครัวนะตั้งแก้วทับไว้อยู่นะ
ไหน นู่นดูมือ
ได้ปะ อืมพอจะเทปมั้ง
แก้วทับอยู่นั่นน่ะ
ระวังไม่ต้องจับจับตรงนั่นแหละไม่ต้องจับตัวอย่างแหละ
ด่าขึ้นอย่างเงี้ย ฮะ ลกกูให้หนัง ลงแม่มา
เต็มขวดอยู่ก็นึกว่าไม่เต็ม
หมอหมอแย่หูดังคนเมื่อวานว่าหมอ
หมูจะเยี่ยงขวดไปทำไมล่ะ
หมอไม่รู้เอาอะไรมาแย่ตั้งหนูคนละหมอหัว
อ้าว
โอเค
จะจับเรียบร้อยปิด
ฝาเลย
เอาอันนั้นหนูเอา
อีบัวว่า มันบ่ทันปากันอยู่ที่บ้านอะไร
ครับผม เอา ได้แล้วครับ ไป สามขวด สี่ขวด เสร็จสับเรียบร้อยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อสวัสดีครับ